มาเล่นซ่อนศพไปสร้างติ๊กไป ซื้อ
อืม
เล่นซ่อนศพเร็วติ๊กสร้างเร็วติ๊ก เอาด่านบ้านเหรอติ๊ก ไม่เอา
เออก็หาบ้านไหม
บาลีเค บาลีเค เอามีเอา
อ๋อเชื่อเรา รอดแน่นอนอย่างแรก อืม เออเกินซ่อนในพุ่มไม้ไหม อืม
เปิดบอกเปิดได้ปะ อย่างเงี้ยติ๊กเอาอย่างเงี้ยให้มันหนีไป มาติ๊กมานั่งเก้าอี้มานั่งเก้าอี้นี้ติ๊กกันมันจะว่านั่ง เก้าอี้ นั่งเก้าอี้เป็น อะไร มันจะไม่เตะพังใช่ไหม
เตะพังแล้ว เออ
มันฉลาดอะติ๊กเขาอัปเดตมาใหม่มันฉลาดกว่าเดิมอะก็นึกว่าจะซ่อนหลังกล่องมันจะได้
ฉลาด ท
คุณทดสอบความฉลาดบอดไงติ๊ก
ำสอนแบบ เกินอยากกันตัวเองไม่ให้เข้าออกบ้านไหม
ไม่ติ๊กเขาแล้วก็เกือบแพ้เพราะเข้าบ้านไม่ได้ เอ้ยติ๊กเข้าอีกมาใหม่มันใส่ในตู้เย็นได้ ไว้ติ๊กเปิดไปก่อนเอามันก็ไปแช่จะปิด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  ปิด ปิดเอาไว้อย่างเงี้ยติ๊กเอาไว้อย่างเงี้ยมันไม่เห็นหรอก อยากให้เข้าไปเข้าไปยัดเข้าไปติ๊กยัดเข้าไปติ๊กยัดเข้าไป ติ๊กรีบยัดเข้าไป ติ๊กกับยัดไปไหนติ๊กกับยัดไปไหน
อย่าได้ดู
ก็เปิดดูได้ไหมเนี่ย
มันไม่เห็นหรอกเพื่อนเชื่อเรามันไม่เห็นมันไม่เห็น
ตู้ไหนอะติ๊กกันไม่เห็น อ่า
ไหม เอา
ติ๊กปิดฝาตู้ให้โอเค
อะไร
ขาข้างหนึ่งมันติดอยู่ในตู้เย็นตู้แช่ ติ๊กขาข้างหนึ่งมันติดอยู่ในตู้แช่ โอเคมันหลุดออกมาได้แล้ว
โอ้โอ้โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
อ่า จริงจังจริงจังจริงจังติ๊กจริงจังเราจะไม่เล่นเราจะไม่เล่นนะ
ไม่เล่นแค่เพย์
รอบนี้ติ๊กเป็นคนซ่อนศพเลยรอบนี้ติ๊กเป็นคนซ่อนเลย
แน่ใจนะ
ก็มั่นใจว่าติ๊กต้องซ่อนเนียนไม่ติดตลกแบบกัน
ติดแน่นอน
มาติ๊กมันก็จะหัวเราะไปเสียงรถเบรกแตก
เอาเอาเอา
ผีเข้าเหรอติ๊ก
เออโต๊ะผีเข้า เชื่อเราเกินมาเนียนนอกบ้านอะ
ติ๊กกันขา
มันโผล่มาแบบนี้เลยอะ เห็นไหมเกินไม่ติดเล่นไม่ติด
ติ๊กไม่ติดเล่นจริงๆอ่ะ
ไม่อะเขาเรียกว่าการซ่อนแบบใหม่
มื้อเย็นจอมรับประทาน มาดีๆนะติ๊กเดี๋ยวก็จะขังติ๊กไว้ด้านนอกเองติ๊กซ่อนไว้ดีๆ
ไม่ปล่อยให้เราซ่อนศพโอ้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 โทษทีโทษที โต๊ะเอาโต๊ะยัดไม่เข้าเอาโต๊ะโต๊ะโต๊ะ
ติ๊กก็เปิดประตูเปิดเข้าไปไม่ได้ ติ๊กก็เปิดเข้าไปไม่ได้โยนของเอาของเอาชิ้นเรื่อยๆออกมาให้ก็หน่อยติ๊กก็จะฆ่ามัน ติ๊กห้ามออกมาจากบ้านนะถ้าติ๊กออกมาจากบ้านคือจมหี เอ้ยเต้ โอเคดีดีฆ่ามันติ๊กฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
โต้ก็หอบปากกา
มาติ๊กรอบนี้เราจะต้องพิเศษหน่อยตรงนี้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 
เอาวาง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  เอาเก้าอี้มาปิดเอาเก้าอี้มาปิด เอามาคนละตัวเอามาคนละตัวเลยกัน
เนียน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 มาติ๊กมานั่งกินข้าวกัน
เอา
เกือบจะเนียนอยู่แล้วอ่ะ
โอ้อะไรอ่ะรู้ด้วยเหรอมันมีโต๊ะอยู่ข้าง
มาติ๊ก
เหมือนพิสดารโลก
มาติ๊กเราต้องจริงจังละเราห้ามติด
เราห้ามติดเล่นนะกันเราห้ามติดเล่น
จับกดส้วมได้ไหมเนี่ย มันพอมันกดส้วมปุ๊บมันจะกลายแบบ ตายขาส้วมอ่ะ
ไม่
ไม่ให้เข้าไม่ให้เข้า ไหนไหน
มันไม่เห็น
มันไม่เห็นอ่ะ
น้ำลายไหลเลย
ติ๊กเปิดประตูเข้าบ้านมาดู
โอ้
เราทำให้มันเล่นง่ายหรือเล่นยากขึ้นนะ
เล่นยากเพราะพวกเราอันนี้
ติ๊กเอา ติ๊ก
มันเนียนกันมันเนียนมันเนียนมันเนียน
ก็ตัดหางไปวะติ๊กก็ตัดหางไปวะติ๊กเลยนะ
ทำไม
มองเข้าไปในบ้านดิ
ไม่ อ่ะเราเชื่อมั่นว่ามันเนียน
มาดูกันมันจะเปิดเข้าบ้านได้ไหม
เราเนี่ยเราจะเปิดเข้าบ้าน
อย่าติ๊กอย่า
อ่ะเพื่อชัวร์
<laughs> มาแบบมันก็มอบหน้าที่ติ๊กไงเฝ้าของอยู่ด้านนอก
โอเคเครื่องมันไม่เห็นศพ
ตีกับดักก็ได้ผล เข้าไม่ได้ไงนี่ติ๊ก
มันเข้ามาได้มันดันมา โอ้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  เราเหยียบย่ำ ก็หน้าบ้านมันปกติเลยใช่ไหม มันไม่มีศพเลย
มันต้องเกิดอะไรแน่นอนติ๊กพูดอย่างเงี้ย ติ๊กพังทำไม <laughs> ติ๊กดูดิมัน
ไม่
ฉลาดเกินติ๊กอ๋อมัน warp ได้มัน warp สู้ ติ๊กมันติดเตอร์ติ๊กดูดิ
มาสู่
มันติด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราออกมันยัง
<laughs> มันดีดได้มันดื้อติ๊ก
มันดื้อเห็นไหมหน้าบ้านมันปกติทุกอย่าง
ติ๊กก็ได้อุปกรณ์ใหม่ละ
โอ้มันถูกเลย
ติ๊กเขาฟาดไม่ได้ ไม่ได้ เขาฟาดไม่ได้
อย่าเตะแบบนี้
ก็จะเอาตู้เย็นออกมาแล้วเข้าบ้านไม่ได้ เข้าบ้านไม่ได้เข้าบ้านไม่ได้
เฮียนะ
ผมไม่สน
โอเคศพเนี่ยละ
ติ๊กมันเข้าบ้านไม่ได้ แล้วให้มันพังเข้าไปให้
มันพังของบ้านนี้แล้ว
ติ๊กก็จะเปิดก็จะเอาตู้เย็นออกมาให้ได้
อ้าว โอ้มันล้างตู้มาด้วย เพื่อนอยากได้ของทั้งหมดในบ้านไหม
ได้นะ ติ๊ก ติ๊กมาไปเปิดตู้เย็นหน่อยว่ามันมีมีดไหมติ๊กไปเปิดตู้เย็นหน่อยว่ามีมีดไหม
ตู้เย็นไหน
ตู้เย็นอยู่หน้าบ้านมันมีมีดไหมเพราะก็ไม่รู้ก็เอามีดไว้ไปไหน
ไม่รู้
ติ๊กหันหลัง
อะไร โอ้โหเราจะขังตัวเอง
ติ๊กเปิดตู้เย็น
โอเคขึ้นเหรอ
แล้วติ๊กเอามาไว้กับเพื่อนติ๊กเอามาไว้กับเพื่อน
ก็เอาไว้นี่ปลอดภัย
มาติ๊กงั้นก็จะเป็นปากกาด่านสุดท้าย
โอเค ปากกาตะ
เนี่ยติ๊กไปดูดิความแข็งเนี่ยติ๊กก็มุ่งมั่นที่จะปกป้องบ้าน อย่าดันติ๊กอย่าดันตู้เย็น เราเล่นจนมันเข้าบ้านไม่ได้อะติ๊ก โอ้ติ๊กมัน
เล่นเล่นแบบปกติไม่เล่นแบบพิสดารหลุดโลกนี่แหละ
มาติ๊กเอามากินข้าว
แบบนี้เอาเฟอร์นิเจอร์ออกมาให้หมดเลย
เอาออกมากินเอาแบบมาอยู่อาศัยอยู่นอกบ้าน100 วันอาศัยนอกบ้าน
บ้านนี้มันไม่เหมาะสำหรับเราละ ขนย้ายหนีออกจากบ้าน
กลับไปแล้วติ๊กมันกลับไป มาติ๊กคนที่ไม่ชอบดูทีวีมันจะโดนแบบนี้รอดูนะ ฮะ ติ๊กเนี่ยมันเหยียดสีผิวมันเหยียดสีผิวอะติ๊ก ก็ใส่ skin สีเข้มอะติ๊กแต่ติ๊กใส่ skin สีขาวอะทำไมเกินปลามันไม่ตายทำไมติ๊กปลามันตายอะเกมเหยียดสีผิว
ใช่เกมเหยียดคนดำ
เฮ้ย
เดินครับ เนี่ยละเนี่ยละเนี่ยละ
ติ๊กหากันให้เจอนะติ๊กหากันให้เจอ เฮ้ยติ๊กลงรถอัปเดตใหม่ อะไร
ลงรถอะไรนะลงรถอะไร
มันอัปเดตใหม่
นี่
มีของมาเพิ่ม
เราได้อันล็อกมา
มันจะไม่มีรถบัสใช่ไหมติ๊ก
อาจจะมี ว่างพันระว่างทำรถอะ
ก็เคยทำยูแชร์ติ๊ก มาติ๊กถ้าจะเก็บอะเราต้องเก็บในนี้ติ๊กในชั้นวางของอันเนี้ย <laughs> ติ๊กกูได้เนียนไหม
เนียนมากเกินเนียนมากเนียนมาก ทุกคน
อุ้ยติ๊กจะใส่ตู้เย็นเอาจะใส่ตู้เย็น ปิดเลยปิดเลย
เอา ยิ้ม
มันไม่เห็นหรอกติ๊กมันไม่เห็นหรอก ไม่เห็นไหมติ๊กกันบอกแล้วมันไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นมันไม่ โอเคเกินเรามาทำโรงเก็บศพข้างนอกกัน
No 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 อะแฮมอะแฮม จ๊ะเอ๋ หนีหนีหนีห
ขุดไม้ละ
มาเลยที่อย่างนี้เห็นอ่ะที่อย่างนี้เห็น
โอ้ทำไมอ่ะ
ขี้โกง